สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผมน้ำ mr.sadi เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่เกม ROV และตัวละครที่เล่นในวันนี้ก็คือ mortos นั่นเองนะเปิดฮีโร่ก็เริ่มต้นหน่อยนะเปิดเช่ามาก็เล่นตัวเล่นเปิดเช่าปุ๊บก็เล่นเลยครั้งแรกแล้วก็อัดเลย นะฮะบันทึกเลยคือเกมแรกก็เล่นก็สามารถเล่นดูดีได้นะฮะ
ในอีก5 วินาที
ดูดีแค่ไหนก็ตายยับเหมือนกันทีตรงข้ามตายยับเราเนี่ยตายยับนะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หยอกนะครับหยอก ก็ฝั่งตรงข้ามที่ผมจะต้องเจอด้วยนั่นคือ เวลเลสนะครับผมโมทอสเจอเวลเลสค่อนข้างที่จะ สู้ยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขามีดูดเลือดแต่เนาะ แต่โมทอสก็มีฟื้นฟูเลือดนะฮะ ป่าเขาก็เป็นมูลาดนะผมป่าเราเป็นอเลนดอร์นะเลนกลางก็เป็น เวลล่ากับแจ็ค ก็ซาต้านะฮะเทวนัสไวโอเลตกับโอเมก้านะฮะโอเคเรามาสนใจเลนออฟกันดีกว่าอย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นครับผมจังหวะนี้ฮะ เวลเลสบอกเวล2เรียบร้อยแต่ว่าโมทอสบอกไม่สนนะทำไมอ่ะเล่นครั้งแรกแล้วไงอ่ะเล่นครั้งแรกก็ใส่เดี่ยวได้หมดนะครับ ใส่ครับใส่ครับอย่าให้เขาเอามังกรแล้วตอนนี้ไม่ใช่เป็นมังกรนะเป็นตัวอะไรสักอย่างไม่รู้นะฮะ ซาต้าเข้ามาเสิร์ฟครับพยายามยกหลบมันฮะไม่ให้เขาดูดเลือดตีเข้าไปครับตีไปครับกดระเบิดแล้วกดระเบิดไปแล้วหนึ่งทีแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งจบครับผม
Maybe this is my destiny.
First blood เป็นฝั่งทีมแดงที่ first blood ไปได้นะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากซาต้านะครับผม เตะกัดนะครับ แกก็เลือกที่จะเข้ามาป่วนป่าเรนดอร์แต่ว่าลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองไม่มี carry หรือคนตัวที่สร้าง damage นะเดิมทีแท้งเนี่ยอย่างแก๊กเนี่ย ไม่ควรเดินคนเดียวเพราะว่ามันสร้าง damage ไม่ได้นะฮะมันไม่มีเพื่อนนอกจากจะออกของเวทอะแต่ออกของเวทมันก็ไม่ค่อยแรงนะ ลางโน ลามังกรจิ๋วตัวอะไรไม่รู้เรียกผีเสื้อลาผีเสื้อออกมาเป็นจังหวะหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดการเอาเกิดขึ้นนะปล่อยฮะหนีฮะสกูไปทีฮะแต่ skill เบามากครับโมทอส ไอเลนดอร์เข้ามาเสิร์ฟแล้วครับจังหวะนี้ก็ใส่ไปเลยครับเวลเลสบอกโอ้ยมึงก็มาเยอะเนาะ2 ตัวแล้วเว้ยเวลเลสบอก2 ตัวแล้ว เดี๋ยวล่างก็เทวนาก็ใกล้ตายนะฮะมูลาเข้ามาเสิร์ฟแต่ว่า ทำอะไรยังไม่ค่อยได้นะฝั่งนั้นนะฮะ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยเอาดาร์สเลเยอร์นะครับบูลาพยายามจะเก็บไวโอเลตให้ได้แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะไวโอเลตเลือกที่จะถอยก่อน จากวันนี้เข้ามาปวดป่าปวด buff นะเวลเลสพยายามจะกันป่าให้เพื่อนแต่ว่าน่าจะกันไม่ได้อะมูลาก็น่าจะกลับไปไม่ทันด้วยนะ แกก็ยืนกลางอยู่นะฮะเลือดน้อยเกินไปเกินกว่าที่จะเข้ามาแทรกได้นะ กลับมาที่เลนออฟเช่นเคยครับผมเวลเลสเลเวล4แล้วน่าจะเริ่มสู้ยากขึ้นแล้วหรือเปล่าฮะ เขาพูดย้ำอีกครับว่าเป็นตัวที่เปิดเช่าเล่นนะแล้วก็เปิดปุ๊บก็เล่นเกมแรกเลยเล่นครั้งแรกเลยนะฮะ แต่ถามว่าทำไมเล่นได้ดีเพราะว่า ดูคนอื่นเล่นมาก็ skill เข้าใจไม่ยากฮะผมเป็นคนที่แบบเอาแล้วเข้ามาเปิดแก๊กก็ kill ไปได้ฮะ เข้าใจ skill ไม่ยากฮะผมรู้แค่ว่า1พุ่ง2หมุนฟื้นฟู ulti ซึบแค่นั้นแหละฮะคือไม่ได้อ่านอะไรเพิ่มเติมจะอ่านแค่ประมาณแค่นี้นะ เวเลก็เอาผีเสื้อไปแล้วนะฮะแต่ผมไม่ได้เข้ามาเช็คนะเข้ามาขู่นิดนึงขู่เข้าไปฮะพยายามโยกใส่ครับผมโยกใส่ฮะสร้าง damage นิดๆหน่อยๆก็เอานะฮะ เลนดอร์เดินเข้ามาเสริมแล้วฮะ เห็นเพื่อนเดินมาเสริมอย่างนี้แล้วบางทีก็อดใจไม่ไหวนะแบบอยากจะได้ป้อมแต่ว่า เลือดถอยออกมาก่อนครับจามมาเลนกลางเพื่อจะเคลียร์ wave กลางหรือเปล่า เจอแกฝั่งข้ามมาปุ๊บฉึบไว้ไม่ฉึบนะเลือกที่จะมาเคลียร์ wave กลางมากกว่านะฮะ เพราะว่า mage เรายังคงอยู่ตรงเลนมังกรอยู่นะผมเราจะวิ่งกลับมาไม่ทันโอเคเคลียร์เสร็จแล้วเลนดอร์ก็ไปบนต่อครับเวเลสเข้ามา เอา creep ป่าฝั่งตนเองสักหนึ่งตัวนะมันแบบขอหน่อยนะไม่เกิดแล้วเจ้านี้เข้ามาแล้วพุ่ง ulti ไปทีโอ้พุ่งไกลมากฮะทีสองฟันไปฮะโยกฟันไปทีเรียบร้อยครับผม เป็นฝั่งโมทอที่ฆ่าไปได้ตอนนี้โมทอฆ่า 4-0 แล้วฮะ ถึงเขาจะเปิดเช่ามาวันแรกเล่นครั้งแรก เลย แต่ก็ทำได้ดีนะ แต่ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนจากเอเลนดอร์มากกว่านะ ทีมค่อนข้างที่จะ support หรือ gank ได้ดีจังหวะนี้เข้ามาอยากจะเอา gank ครับอยากจะใส่แล้วแต่ว่าไม่มี skill หนึ่งพุ่งครับแต่ว่าเลนดอร์ก็เก็บตกไปได้ฮะ เลนดอร์เหมือนจะโดนล้วงนะครับพยายามโยกหลบ support ให้เพื่อนนิดนึงฮะ เข้ามาทุบไปหนึ่งทีฮะแต่ skill ยังไม่ค่อยแรงครับผม เปิด2ควงไปครับฟื้นฟูไปนิดนึงนะ พยายามจะเคลียร์ creep เลนกลางนะครับผมเพื่อนโอเมก้าเข้ามาเติมแล้วจังหวะนี้เราเข้ามาหาโอ้โหโดนเวลล่าไปดิเวลล่ายืนในป้อมเลยนะจังหวะเมื่อกี้แล้วโดน stun ไปเลยฮะเวลล่าพยายามจะเอาแต่ว่าเอาไม่ได้ครับโอ้โหเป็น double kill ของโมทอนไปครับ นี่คนเล่นครั้งแรกจริงๆหรือเปล่าครับนี่ คือพี่แกค่อนข้างจนนะไม่มีเงินซื้อตัวนะได้อะไรเปิดเช่ามาก็ได้จากกล่องอะไรพวกนี้นะก็มาเล่นหมดแล้วฮะ ตัวที่ชอบเล่นก็คงจะเป็นลาวิวแต่ว่าก็เริ่มเบื่อไปแล้วนะโอ้โห แบบเดียว บูราดก็หลับไปเลยฮะ มาแล้วฮะแต่ว่ามอนเขาเกือบตายแต่ว่ายังไม่ตายนะเข้ามาจึ๊บแล้วจึ๊บแบบไม่จึ๊บนะฮะ ยังเลือดเยอะฮะ save อยู่เวลาเข้ามาเติมครับแต่ combo ซาต้าไปแต่ว่าชุดหนึ่งก็ยังไม่ตายนะเนื่องจากเวยังไม่รุนแรงพอนะ เวลาเหมือนแบบพยายามจะเก็บตกหรือเปล่ารอ skill cooldown ก่อนพยายามจะมาเก็บแต่ว่าน่าจะเก็บซาต้าไม่ได้จังหวะนี้โดดเข้ามาช่วยซาต้าครับพุ่งเข้าไปอีกทีใส่เข้าไปอีกทีซาต้าหลับไปหนึ่งทีฮะ จังหวะนี้พยายามจะเอาเวเลสแต่เอาไม่ได้ฮะต้องแลกด้วยชีวิตทั้งสองคนไปครับ แต่เมื่อกี้ไม่มีระเบิดนะแต่ว่าเลนดอร์ก็เข้ามาเก็บตกได้พยายามจะมาเก็บเวล่าต่อนะพยายามเช็คพุ่มฮะเลือกที่จะ warp ก่อนนะแต่โอเมก้าก็มาเช็คแล้วฮะจังหวะนี้ต้องวิ่งถอยออกมานะครับโอเมก้าบอกนี่สับไปหนึ่งทีแต่ว่า skill ไม่แรงพอที่จะฆ่าได้หรือเปล่าแต่สามารถฆ่าได้ไปได้ครับโอ้โห ยังดีที่มันผลักแค่4ทีนะเพราะถ้าผลักมากกว่านั้นนี่เผลอๆฆ่าไม่ได้เพราะว่ามันกระเด็นไกลเกินไปนะ เข้าเดี๋ยวนี้เดินมาที่เลนกลางจะทำอะไรหรือเปล่า เรื่องจะไม่ทำอะไรนะฮะ ตรงข้ามเริ่มออกแล้วนะพยายามจะมาป่วนแต่ว่า ยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ พอคำจุนไปปุ๊บโดนแก๊ปไปหนึ่งทีโอ้ยแรงอยู่มันนะ แต่ถึงจะไม่แรงมากแต่ก็ใช้ได้อยู่นะ จังหวะนี้เข้ามาพยายามจะเอาเทลนะเดเวเลสมาปุ๊บโดนมูลาดพุ่งเกือบตายแต่ว่าก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห แต่ไวโอเลตก็มาเก็บตกได้ครับจังหวะนี้ถ้าจะไม่ผิดไวโอเลตน่าจะได้ mega kill ไปนะแบบ kill รัวๆเลยทีเดียวเชียว
Nice assist.
โอ้ทอนเริ่มตายบ่อยแล้วนะน่าจะโดนเลยเป็นพิเศษ <laughs> แกยังเลือกที่จะไม่กลับบ้านนะเป็นผมวิ่งกลับแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวตายเรียบร้อยฮะตายจริงๆด้วยเลือกที่จะไม่กลับมาอยากจะดึงไงอยากจะ combo แต่ว่า เวลาเข้ามาพยายามจะ combo ไวโอเลตแต่ว่าดันไปโดนโอเมก้าแทนนะจังหวะนี้ เวโอเลตก็พยายามจะมาเก็บแต่ก็ไปตีโอเมก้าอีกแล้ว เดี๋ยวเทวนาตัวเดียวนะเทลก็ตีไปเป็น triple kill แล้วก็ mega kill ไปนะฮะ อ้าวไม่ได้ mega kill หรออ๋อเหลือมูลาดนะครับมูลาดก็เป็น mega kill ไปที่เรียบร้อยครับ สกอร์โดยรวมตอนนี้อยู่ที่10-25นะครับผมการเงินห่างกันประมาณเกือบ 10,000 เลยนะฮะโอ้โห ถือว่าห่างไม่ใช่น้อยเพราะที่ตรงข้ามเขาแทบจะ ที่ตรงข้ามที่แทบไม่ได้ป้อมไม่ได้ Dark Slayer ไม่ได้ Abyssal Dragon เลยนะทำให้ค่อนข้างที่จะรวยช้าไปค่อนข้างมากนะ ผมก็พยายามจะเข้ามาดันป้อมนะแต่ตัวลืมไปว่าตัวเองก็ไม่ได้มี damage รุนแรงที่จะดันขนาดนั้นนะ พยายามขู่โยกหลบครับจังหวะนี้ใกล้ตายแล้วเข้ามาพุ่งคลิปหลบไปจังหวะหนึ่งครับแล้วก็ถอยออกมาครับ จะเมื่อกี้ตัดสินใจดีๆเปิด skill หนึ่งไม่ได้พุ่งเข้าเวลเลสแต่ว่าพุ่งหาคีเพื่อหลบไปจังหวะหนึ่งนะฮะ ค่อนข้างทำได้ดีนะทีมแดงตอนนี้โอเมก้าเห็นเวลล่าเข้ามาคนเดียวอย่างนี้ก็สวยสิครับทำไมเดินมาคนเดียวอย่างนี้ล่ะฮะเดินมาคนเดียวอย่างนี้ก็ตายสิครับ ยังไงผมว่าก็ไม่รอดแล้วนะฮะ เห็นที่เรียบร้อยไปฝั่งโอเมก้าที่คิวไปได้ พยายามจะโยกดันป้อมนะฮะแต่ยังเป็นเงินไม่ได้ฮะจังหวะนี้เข้ามาโยกดันเลนล่างนะครับผมแก๊กเห็นแล้วแหละฮะแต่ว่าตัวเองไม่มี damage นะถ้าจะเข้ามากันก็น่าจะไม่ได้แต่ว่า อย่าลืมว่ามี damage ป้อมอยู่ดึงมาครับผมวันนี้เปิด ulti ดูดโมทอไม่สามารถ ulti หรือขยับเขยื้อนไปได้ครับจังหวะนี้ก็แลกด้วยชีวิตไปครับแต่อันดอร์ก็มาเก็บตกได้พอดีนะฮะ พยายามจะเอาเทวทัตต่อนะเทวทัตเลือกที่จะถอยไปก็เอามูลาต่อมูลาสับมาจึ๊บแต่ว่ามูลาก็ไม่รอดทำแลกด้วยชีวิตไปนะแต่เวลาก็มาเก็บอเลนดอร์ต่อไปได้ครับ เดี๋ยวเข้ามา ulti เข้าซาต้าไปแล้วแต่จังหวะนี้อย่าลืมว่าเขามีซีซีเยอะนะฮะจังหวะนี้เทลก็เดินมาพยายามสู้ไวเลตแต่ว่าโอ้โหไวเลตยิงแรงมากฮะ ยิงทีนึงก็จุกเหมือนกันนะ เข้ามาเจออีกทีนึงโอ้โหฟางตายนะจังหวะนี้เทลบอกโอ้โหต้องถอยแล้ว เรือที่จะจบบ้านแล้วหรือเปล่าฮะเดี๋ยวจบแล้วนะฮะ ก็รู้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเจโนไซด์ไปครับผมตอนนี้สกอร์โดยรวมอยู่ที่ 12-35 สกอร์การเงินห่างประมาณ10,000 up นะครับผม จบในนาทีที่เกือบ11นะฮะ ทีมค่อนข้างเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเลยนะฮะเอาว่าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกเกมหนึ่งก็แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อ ปกติจะอัดคลิปละเกมใช่ไหม อันนี้ก็ แถมๆไปหน่อยนะว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปนะแต่ถึงยังไงยาวมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วโอเค เรามาเริ่มดูโมทอสเกม2กันเลยฮะฝั่งตรงข้ามครับผมมีฟลาติโนเซนิเทียคาเฟนี่ แล้วก็เต้าเสียแล้วก็ลิตเตอร์นะผม ฝั่งผมนะก็จะมีโมทอสเบลล่าฟลาติโนเดอะโจ๊กเกอร์และเออร์เลนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ฝั่งตรงข้ามเขาเป็น rank Diamond นะ rank Gold อยู่คนเดียวไม่รู้หลุดมาจากไหนนะแต่
ในอีก
rank Gold ก็สามารถเจอ rank Diamond rank Com ได้นะครับถามว่าทำไมถึงเจอได้น่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะเป็นที่ win rate นะจังหวะนี้ผมก็ยืนนิ่งไปจังหวะหนึ่งนะฮะจนโดนขึ้น AFK เนื่องจากว่าไปขี้นะ <laughs> ไปเข้าห้องน้ำแบบค่อนข้างชิลนะไปเข้าห้องน้ำแบบไม่ได้สนอะไรเท่าไหร่ จังหวะนี้ก็รอดูโจ๊กเกอร์ไปยังพาก่อนนะฮะจังหวะนี้เป็น AFK เป็น bot เล่นนะฮะคนไม่ได้เล่นนะผม เลือกที่จะเดินไปเลนบนนะฮะ มันก็ต้องไปตามตัวเลยเดี๋ยวเนาะ แต่ลืมไปแล้วแบบว่าตัวเองเลือกมาไปยืนตรงหลัง support นะจังหวะนี้เข้ามา บอทเลือกที่จะยังไม่ทำอะไรนะ เฮ้ย เป็นไปได้ด้วยเหรอบอทแอบพุ่ม บอทแอบพุ่มเอ้ยแล้วรู้ด้วยว่าฟอร์เรนกำลังเอานั้นอยู่ เอาละฮะเจอฟอร์เรนลำไหมฮะจังหวะนี้ตัวเองเกือบตายแต่ว่าเลือกที่จะถอยมาก่อนแต่ถอยชนกำแพงเอาบอทเอาบอทหลอดถอยชนกำแพงซะแล้ว บอทก็ยังเลือกจะไม่เดินหนีนะเอ้ยบอทเดินได้แปลกมากเดินห้าวมากฮะคือดูการเดินนะ ดูการเดินของบอทนะโอ้โห แต่มันมีแอบพุ่มด้วยนะคือการเดินมันดูแบบ มันเหมือนไม่ใช่บอทเหมือนคนแต่ผมจำได้ว่าผมบีขี้อยู่นะแล้วผมไม่ได้เล่นนะ แต่การเดินมัน การเดินมันแปลกๆอ่ะ ผมก็ถึงว่าผมเข้ามาผมได้ assist ไปหนึ่งนะที่ว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เหมือนว่าระบบบอทนะฮะมันน่าจะคำนวณจากการเล่นของเรานะ จากการเล่นและดูเปอร์เซ็นต์นะฮะว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เล่นประมาณไหนแล้วน่าจะบันทึกข้อมูลไว้นะเวลาเรา AFK อันนี้ที่ผมสันนิษฐานไว้นะแต่ถ้าเกิด win rate ต่ำๆก็อาจจะเล่นในเชิงแบบบอทระดับง่ายนะถ้า win rate สูงบอทก็น่าจะเล่นในโหมดระดับยากให้นะผมบวกกับว่า มีการแอบพุ่มเช็คพุ่มคือมันเป็นบอทที่พัฒนาจังหวะที่ผมมาแล้วจะไม่ผิดผมมาแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดบอทยังไม่มาเนี่ยจะไปยืนเลน off จังหวะนี้มาแล้วก็เลยมาเลนมังกรตามเคยนะผมตอนนี้เข้ามาแต่มาถึงก็น่าจะตายสองไม่ได้เจอต้องเซตไปนะฮะ สกอร์การเงินนี่ค่อนข้างต่ำมากเลยครับ สกอร์การเงินห่างแล้วฮะตอนนี้เกมเริ่มเทไปทางสีแดงแล้วนะฮะเรามาดูว่าฝั่งสีน้ำเงินจะหาทางแก้เนี่ยจังหวะนี้เข้ามาจะโดดคาเฟนี่หรือเปล่า ยังเลือกที่จะไม่ ulti นะ ulti ไปแล้วหนึ่งจังหวะนะแต่ว่า เราดูลิเตอร์ก่อนนะน่าจะดูเป็นคร่าวๆยังไม่คิดจะตัดสินใจใส่อะไรเต็มที่เข้ามาฮะพยายามปุดป่วนไปนิดนึงนะฮะ โจ๊กเกอร์เข้ามาหยุดการบ้าของคาเฟนี่ไปได้ครับ พยายามเข้ามาเคลียร์ creep เลนล่างนะฮะลิเตอร์เห็นโจ๊กเกอร์มาคนเดียวนี้ก็สวยดีครับเข้ามาเพิ่มจังหวะหนึ่งแต่ว่าโจ๊กเกอร์เปิด ulti แล้ว skill 2หลบไปแต่ว่าก็ตายไปครับ จังหวะนี้ต้องพยายามเอาลิเตอร์ให้ได้นะไม่ให้โจ๊กเกอร์ตายฟรีนะเข้ามาไม่สนใจครับต้องเอาให้ได้ครับก็เอาไปได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวโจ๊กเกอร์จะตายฟรีนะ เอาคืนได้ก็ต้องเอาคืนให้นะครับอย่างน้อยเนี่ยถึงโจ๊กเกอร์ตายถ้าเกิดได้ assist มันก็ยังพอได้การเงินอะไรไม่ได้สกอร์อยู่กันนะ ฉะนั้นแล้วทำได้ก็รีบทำนะ เข้ามาปวดคาเฟนี่หน่อยครับผมบอกเอาวอแต่ skill ยังไม่แรงพอที่จะทำอะไร โจ๊กเกอร์เข้ามาพยายามเอาในถึงในป้อมแล้วพยายามใส่นะแต่ว่าถอยออกมาก่อนดีกว่า โจ๊กเกอร์ยัง skill ไม่แรงพอที่จะทำอะไรมากกว่านั้นนะ โยกหลบไปไหนเอ่ย จะไป gank ในกลางหรือเปล่า ยังนะฮะเลยอยากเข้ามาโปรลิเตอร์ที่แอบอยู่ในพวกเป้ามาปุ๊บฟาดไปหนึ่งที แต่ว่า skill ค่อนข้างเบานะฮะ mortos
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้เข้ามาเจอสีเทียหรือเปล่าพยายามโยกหลบสักนิดหนึ่งนะมาเคลียร์ creep เลนกลางแต่เวลาว่าโอ้ยกูจะมาเคลียร์มึงก็มาเคลียร์ให้กูเนาะมา <laughs> ตัวค่อนข้าง วิ่งเร็วนะให้ยืนแต่อยู่เลนเดียวมันรู้สึกแปลกๆนะ อ๋อนี่เข้ามาแล้วฟังนะจะโดดคาฟินี่ฮะหยุดการยิงของคาฟินี่ไปก่อนนะ เข้ามาสร้าง damage ไปได้ประมาณ 20% นะโจ๊กเกอร์มาอีกก็เหลือ 50% แล้วตีไปหนึ่งทีเหลือ 40 ไปแล้ว ใกล้ตายแล้วฮะเจอเวลล่าไปอีกฮะ เข้ามาพยายามจะเอาคาฟินี่เก็บตกนะแต่ว่าเอาไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เจอลิเตอร์เข้ามานะพยายามโยกหลบซิกแซกปั๊บปั๊บลิเตอร์ดึงดักดักปุ๊บถอยกลับไปทีนึงเอียงหลบหลบป่าไปทีทาง เก็บ2ไปได้ครับเป็น double kill ฝั่งโจ๊กเกอร์ไปได้ฮะ เราเสียยังไม่กลับบ้านนะ mortos ก็ยังเลือกจะไม่กลับนะฮะพยายามจะโบกเท่าที่มีเวลาเข้าไปแล้วนะ combo จะปุ๊บปุ๊บ skill หนึ่งตี creep ไปจังหวะหนึ่งเนื่องจากว่า เดี๋ยววิ่งไปไม่ทันนะต้องพุ่งไปจังหวะหนึ่ง แต่ผมว่าวิ่งไปธรรมดาน่าจะเร็วกว่านะ เลือกที่จะดันเลนล่างแล้วนะฮะ คาฟินี่จะกลับมากันทันหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าทันนะเรือเหลือโอ้โหเรือรถเป็นน้ำเลยฮะ
ในนามแห่ง
ก็เรียบร้อยฮะไปฝั่ง mortos ที่ได้ป้อมไปได้ครับ ว่าฝั่งตรงข้ามหลุด2หรืออะไรวะนะ หลุดยืนแน่นิ่งแล้ว หรือว่าท้อแท้ไม่เล่นแล้วหรือเปล่า น่าจะท้อแท้ไม่เล่นแล้วนะจังหวะนี้แบบเห็นไม่มีใครก็ดันไปเลยครับโล่งแล้วสบายใจแล้ว ทีตรงข้ามไม่เดินอ่ะลิเตอร์กลับมาแล้วนะเหลือฝั่งฟลอเรนติโน่เท่านั้นนะฮะที่ยังไม่กลับมาน่าจะไปเข้าน้ำเหมือนผมหรือเปล่าเหมือนต้นเกมนะปวดขี้ <laughs>
ดูเจ้าอยู่
เล่นแล้วแบบเจอเกมตึงไงแบบปวดท้องบ่อยฮะ ก็โจ๊กเกอร์เอาไปได้นะโอ้โหป้อมตีรัวๆเกือบตายครับ เราเซียนพยายามมา gank ล่างนะฮะแต่วันนี้เข้ามาเวทป่าฝั่งตรงข้ามนะแบบไม่ค่อยกลัวนะแบบเลือดน้อยแล้วก็ยังคงยืนอยู่นะฮะ เอามีคนโทรมาขออภัยครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Ultimate. Onslaught.
ในเอานี่ไปกิน
A red team tower has been destroyed.
Nice assisting.
ยา
A red team tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Ultimate!
หลีกทางไปซะ ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Shut down!
หลีกทางไปซะ ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ หลีกทางไปซะ
See you.
ยา
Let the darkness embrace you.
Shut down! Ultimate! Bloodbath!
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Nice assist. Nice assisting. Nice assist.
หลีกทางไปซะ
Shut down!
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Our middle lane tower is under attack.
ยา ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ หลีกทางไปซะ
Dark Slayer has been defeated.
ยา
Dark Slayer has been summoned.
A red team tower has been destroyed. Dominating. Shut down.
ในนามแห่ง
A red team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed.
หลีกทางไปซะ ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ หลีกทางไปซะ ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
A red team tower has been destroyed.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์นะ
A red team tower has been destroyed.
หลีกทางไป
The iron defense line has disappeared. Nice. Send in the ballista.
Bloodbath!
Nice.
Shut down!
Nice assisting.